ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game Undecember กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมพอดีเพิ่งได้แฟชั่นมาใหม่อยากอวดเปล่าจริงๆคือ เพิ่งเคยผสมรูนนะท่านผู้ชมเคยผสมรูนแล้วแบบ ออกมาเกือบ40นาที38นาทีประมาณนี้อยากรู้มากเลยว่าไอ้38นาทีเนี่ย มันได้กี่รูกันแน่คือแบบโคตรอยากรู้เลยจริงๆคือเป็นรูนปกติแต่ออกมาคือ38นาทีอันนี้ 6% แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่า มันจะได้กี่รูเปิดมาแบบ5รูนี่โคตรคุ้มจริงๆ ถ้าได้5รูนี่แบบโอ้โหอย่างรุ้นเดี๋ยวเรามารอดูกันนะท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาของเราแล้วว่ารูนทั่วไป38นาที มันจะได้กี่รูเพราะว่าเราเคยกดไป20มันออกประมาณ3รูใช่ไหม38น่าจะ4รู หรือเปล่าไม่รู้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร อ้าว อะไรเนี่ย พลังพิษรุนแรง แล้วไงต่อ4รู4รูเองเหรอ โอ้ได้4รูเองเหรอ4รูจริงปะเนี่ย คือลุ้นมากเลยเนี่ยคือแบบลุ้นจัดๆอ้าวเป็น skill ที่ไม่มีด้วยชีวิต คือใช้มีดสั้นแล้วมันมีขายไหม น่าจะมีในไหนสักที่หนึ่ง4รูเลย เป็น skill ที่มีขายใช่ไหมไหนลองเช็คซิปกติมันไม่ค่อยมีด้วยไง ไหนมีสั้นมีสั้นเอามีขายมีสายแต่ออก4รูปาโถโอ้หัวจะปวดแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกแค่อยากอวดแฟชั่นเฉยๆท่านผู้ชมเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม bye bye